สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ เลิกการเลิกงานครับผม มื้อนี้ออกมาหาใส่หนูครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อมันครับผม เหยื่อมันผสมน้ำยาหัวเชื้อตกปลาครับ มื้อวานทางมันใหม่อยู่ แต่ว่ามื้อนี้มัน มื้อวานฝนตก ก็เลยบ่เห็นทางปานใดครับ ก็เลยใส่หม่องปากฮูเลยครับผม นี่ครับ ก็บ่ค่อยงามปานใดครับ เพราะว่ามันฝนตก มันก็เลยบ่ค่อยเห็นทางมันเที่ยวปานใด ก็เอาแต่หม่องเจ้าของจำได้แล้วครับว่ามันหม่องใดมันเป็นตาอยู่นี่ครับ มันกัดกินหญ้าหลายใหม่ๆอยู่ครับ มาเบิ่งไว้มื้อนั้นทางแปนขนาดครับ มื้อนี้เอาบ่วงลวดมานำครับผม บ่วงลวดสี่อัน กับเหล็ก 10 หลังครับผม มื้อนี้ลองใส่มันครับผม นี่ฮอยกัดหญ้าครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยแปนปานใดมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ก็เลยใส่ถิ่มไปลองเบิ่งครับมื้อนี้ มันสิออกบ่ เรียบกับลวดเฮาก็ได้ ใส่ไปครับ บ่วงลวดสี่หลังครับ ลวดสี่หลัง กับเหล็ก 10 หลังครับผม ก็ใส่หม่องเฮาที่เคยใส่เบ็ดกบแล้วครับผม ที่เคยได้กบก็อยู่ฝั่งนั่นแหละครับ เอาครับผม มันก็สิค่ำครับผมมื้อนี้ หล่าเลยครับ ใส่ไว้ 10 หลัง กับบ่วงลวดครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนเช้าจั่งลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ สิพอได้ขั่วได้อ่อมบ่ จั่งลุ้นกันครับผม บรรยากาศยามแลงก็ดีๆครับ เมื่อยแอแล้วครับผม อ้าว ตอนเช้าเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง หลังจากเอางัวมาล่ามครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปหายามหนูเขาแล้วครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้ สิได้หนูมาขั่วมาอ่อมบ่ เบิ่งงัวน้อยกำลังกินนมนำครับผม ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ พอได้ขั่วบ่ 10 หลังครับ กับบ่วงลวดสี่หลัง ไปกันเลยครับผม อยู่ในสาสามหลัง บ่มีฮอยดีดเลยครับ เดี๋ยวจะลงไปเก็บครับผม มันอยู่ฝั่งไหนครับ ทั้งบ่วงลวดทั้ง นี่พี่น้อง เฮ้ย ยังดิ้นๆ อยู่หั่นนะครับ สงสัยมีแต้มครับผม นี่ก็ถือครับ นี่ครับ ฮอยดิ้นอยู่นี่ เสียงดิ้น ดิ้นอยู่นี่แล้วมั้ง นี่ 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 พี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่ ถืกลวดครับ ถืกบ่วงครับผม นี่ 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 โอ้ ใหญ่เลยครับ เอ้ย งามๆ เลยครับผม เก็บ จับหางครับ นี่ครับ โอ้โห ขนดำปืดเลยครับผม มาแล้วครับ คุณมันถืกอยู่ ถืกบ่วงลวดอยู่เทิงครับ นี่ครับ แต้มงามๆ เลยครับผม ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับ หมานแล้วครับมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะครับเด้อ โอ้ แฮงขนาดครับ ได้ขัวแล้วครับผม ขออนุญาตเก็บครับ ดูสีสวยเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับ ใส่งามๆ ครับผม ไปครับ ไปลุ้นกับเหล็กครับ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง มันมาถืกกันตัวนี้ก่อน ไปครับ มีแต้มที่สวยบ่ อีกสักแต้มบ่ โอ้ บ่กินเลยครับมันครับ เพราะว่าแถวบ้านมันบ่มีป่ามัน มันก็เลยบ่รู้จักว่าจะกินมันครับ ได้เก็บก่อนครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับผม ได้แต้มหนึ่งครับ พอได้ขัวได้อ่อมครับผม ผู้ใดชื่นชอบหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ หนูอ้วนดีขนาดครับผม จะติดตามเมนูครับผมตอนแลงครับ